สวัสดีครับ ผมจะพามาชมนะครับตัว X Series นะครับตัวเตี้ย 4 ประตูนะครับหรือว่าตัวความสูงปกตินะครับตัวนี้นะครับ เป็น 4 ประตูนะครับ ใช้ตัวเกรด L ทำนะครับตัวนี้นะครับ ก็เหมือนเอาเกรด L มาแต่งนะครับตัวนี้จะมีอยู่ 2 สีนะครับมีสีขาวธรรมดาแล้วก็สีดำเมทัลลิกนะครับ เดี๋ยวผมพาดูตั้งแต่ไฟหน้าก่อนเลยนะครับไฟหน้าจะเหมือนตัวเกรด L ขึ้นไปนะครับ แต่มาที่กระจังหน้านะครับก็จะเป็นโทนสีแดงนะครับตัดแดงของ X Series นะครับ ตรงนี้นะครับอาจจะเป็นโทนแดงเลือดหมูนะครับอันนี้ก็จะเป็นแดงสดนะครับ โลโก้แดงเลยประมาณนี้นะครับ ในส่วนของตัดหมอกนะครับตัวนี้ก็จะเป็นหลอดนะครับหลอดไส้นะครับ หรือเรียกว่าตัดหมอกธรรมดาก็ได้นะครับถ้าเป็นเกรดไส้ขึ้นไปก็จะเป็น LED นะครับ ในช่องอากาศนะครับตรงนี้ช่องอากาศจริงนะครับตรงนี้ ด้านหน้าประมาณนี้นะครับ ในส่วนที่เพิ่มขึ้นมาจากเกรด L นะครับก็จะเป็นตัวสเกิร์ตนะครับ ของ X Series นะครับอันนี้ก็คือสเกิร์ตจากโรงงานเลยนะครับ อันนี้ก็มีตัด ขอบให้นะครับเป็นยางนะครับ แล้วก็ลายอันนี้เป็นพลาสติกลายคาร์บอนนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ด้วยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นลายคาร์บอนนะครับ ส่วนฝากระโปรงด้านหน้านะครับก็จะเป็นงานสติกเกอร์นะครับจากโรงงานเลยนะครับตรงนี้นะครับ ลายของ X Series นะครับ นะครับ สวยงามเลยนะครับสำหรับท่านที่ชอบแต่งไปแล้วนะครับไม่อยากทำอะไรเยอะนะครับซื้อตัวแต่งจากโรงงานได้เลยนะครับถัดมาด้านข้างนะครับ อาจจะเป็นล้อแม็กนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นลายเดียวกับเกรด L แล้วก็ Z นะครับ เพียงแต่ว่าเป็นสีของ X Series นะครับสีดำเงานะครับพร้อมโลโก้ ISUZU นะครับขอบแดงนะครับของตัว X Series นะครับ ซีรีส์ยางนะครับจะเป็น215นะครับ แก้มอยู่ที่70นะครับขอบ16นะครับตรงนี้ นี่นะครับหน้ากว้าง215นะครับ แก้มเนี่ยนะ70นะครับขอบ16สำหรับลูกค้าที่อยากแต่งซิ่งนะครับหรือว่าโหลดจัดทรงเพิ่มเนี่ยส่วนมากก็จะแต่งเป็นล้อ18กันนะครับก็อาจเปลี่ยนตัวนี้ก็ได้นะครับสำหรับท่านที่ไม่อยากเปลี่ยนก็ใช้ล้อตัวนี้ก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อมาด้านข้าง ถัดมานะครับจะเป็นโลโก้ X Series นะครับตรงนี้นะครับ กระจกมองข้ามเหมือนตัว L ทั่วไปนะครับตัว L ตัว Z นะครับ ถัดมาสเกิร์ตด้านข้างนะครับ ในส่วนของสเกิร์ตข้างนะครับ ก็จะเหมือน เพิ่มเติมขึ้นมาจากเกรด L นะครับเป็นชุดสเกิร์ตขึ้นมานะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นส่วนของตอนกระบะนะครับ แยกส่วนออกมานะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ให้ดูในส่วนของกระบะนะครับ อันนี้ก็จะเป็น รายละเอียดด้านในตัวรถนะครับ ด้านข้างก่อนนะครับอันนี้จะเป็นสเกิร์ตชุดข้างนะครับของตัวที่ติดกับกระบะนะครับ ตรงนี้ก็จะมียางตัดขอบให้นะครับ งานค่อนข้างละเอียดเลยนะครับงานจากศูนย์นะครับ ด้านท้ายนะครับในส่วนของตัว X Series เนี่ยก็จะไม่มีกันชนนะครับ คือถ้าลูกค้าต้องการใช้งานหนักหรือสมบุกสมบันเนี่ยอาจจะต้องเลือกดีๆหรือว่าจะไปติดกันชนเพิ่มก็ได้นะครับ ในส่วนของตัว X Series เนี่ยจะเน้นสวยเลยนะครับ อาจจะขนของได้ปกตินะครับแต่ว่าต้องระวังท้ายนิดนึงนะครับในส่วนของสเกิร์ตหลังนะครับ ก็จะเป็นพลาสติกนะครับ ตรงด้านนี้ก็จะเป็นรายละเอียดเล็กๆนะครับลายรังผึ้งนะครับ ถัดขึ้นมานะครับเป็นลายคาร์บอนนะครับ ประมาณนี้นะครับ สีขาวตัดด้วยดำนะครับ แล้วก็จะมีโลโก้นะครับในส่วนของ X Series นะครับ ไฟท้ายก็จะเป็น LED นะครับไฟเลี้ยวจะเป็นหลอดไส้นะครับแล้วก็ไฟถอยหลังนะครับ ไฟเบรกและไฟหลังก็จะเป็น LED นะครับ ด้านท้ายก็จะมีในส่วนของสติกเกอร์นะครับ คาดลาย นะครับ แล้วก็โลโก้ ISUZU นะครับของด้านท้ายเนี่ยก็จะเป็นสีแดงนะครับตรงนี้คำว่า ISUZU สีแดงนะครับ ส่วนคำว่า D-Max ก็จะเป็นสีเงินโครเมียมปกตินะครับ เดี๋ยวพอลูกค้าออกรถเนี่ยก็จะมีนะครับ กระบะ liner ให้นะครับอันนี้ยังไม่ได้ติดตั้งกระบะ liner นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับภาพรวมนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝาท้ายให้ดูนิดนึงนะครับ ในส่วนของฝาท้ายนะครับ ประมาณนี้นะครับก่อนที่เราจะใส่ liner นะครับ อันนี้ก็ผิว body เลยนะครับ ทางกระจกหลังนะครับก็จะมีไล่ฝ้าให้นะครับ ตรงนี้นะครับ ต่อมาเดี๋ยวดูภายในกันนะครับ ภายในนะครับเริ่มจากแถวที่2นะครับในส่วนของ X Series นะครับตรงนี้นะครับเกรด L เนี่ยจะเป็นดำด้านนะครับพอเป็น X Series เนี่ยก็จะได้เป็น Piano Black นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็น Piano Black นะครับตัดด้วยสีแดงเงานะครับ นี่ภายในนะครับ ด้านบนก็จะเป็นสีดำนะครับ สวยงามเลยนะครับ ส่วนของด้านบนนะครับส่วนเบาะนะครับก็จะเป็นลาย พรีเมียมนะครับเป็นผ้าพรีเมียมนะครับตรงนี้จะไม่เหมือนเกรด S นะครับ แล้วก็เกรด L ด้วยนะครับเพราะว่าอันนี้จะมีสีนะโทนสีแดงนะครับตรงนี้นะครับ ในส่วนของ ขออนุญาตนิดนึงอึ๊บ นี่พักแขนกลางนะครับสามารถวางแก้วได้นะครับด้านนี้นะครับ ต่อมาด้านหน้านะครับเหมือนกันนะครับ ตกแต่งในสไตล์ X Series นะครับตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นสีแดงเงาพร้อมโลโก้ตัว X นะครับ ถ้าเป็น X Series เนี่ยสวยเลยนะครับ ออกไปเนี่ยแทบไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ ทางด้านนี้นะครับ ดูเบาะผ้านะครับก็จะมีโลโก้ตัว X ให้นะครับ บุ๋มหมอเป็น X Series นะครับ ทางด้านนี้นะครับแต่ถ้าลูกค้าอยากได้เบาะหนังเลยแล้วไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ยอาจจะเลื่อนเป็นตัว Z ก็ได้นะครับอาจจะเพิ่มเงินอีกนิดนะครับเพื่อ ซื้อตัว Z ไปเลยนะครับ ในส่วนของตัว X Series นะครับ นะฮะโลโก้สีแดงนะครับ แต่พวงมาลัยก็ยังเป็นยางนะครับเป็นยูรีเทนนะครับ หน้าจอนะครับมัลติมีเดียนะครับ8นิ้วนะครับตรงนี้นะครับ Android Auto Apple CarPlay ได้หมดเลยนะครับ ไปดูรายละเอียดตรงหน้าจอนิดนึงนะครับ นะครับ อันนี้จะมีแต่เกียร์ธรรมดาเท่านั้นนะครับถ้าลูกค้าอยากได้ X Series เกียร์ออโต้ต้องเป็นตัวยกสูง4ประตูเท่านั้นนะครับ ในหน้าจอไมล์ก็จะต่างด้วยนะครับเพราะว่าจะเป็นของ X Series นะครับจะมีโลโก้บอกนะครับแล้วก็จะเป็นสีดำตัดแดงนะครับทางด้านนี้นะครับ ถ้าเป็น X Series ตัว Z นะครับเกรด Z จะต้องเป็นตัวยกสูงเท่านั้นนะครับ ตัวเตี้ยเนี่ยหรือว่าความสูงปกติเนี่ยนะครับมันจะสุดที่ตัวนี้แล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ เกียร์ธรรมดา6 สปีดนะครับมีกล้องถอยให้นะครับ Android Auto Apple CarPlay ใช้ได้หมดเลยนะครับ นี่นะฮะ กล้องถอยนะครับ โอเคครับกระจกก็จะเป็นนะครับ ปรับมุมมองไฟฟ้านะครับแต่ว่าพับมือนะครับทางด้านนี้ นี่ครับ สวยถูกใจไหมครับเดี๋ยวพาไปชม Eco Sticker นิดนึงนะครับEco Sticker ก็จะเป็นบอกข้อมูลของตัวรถนะครับ นี่นะครับ อัตราการกินน้ำมันนะครับคันนี้แจ้งไว้ที่ 15.6 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ อันนี้รายละเอียดของ Eco Sticker นะครับราคาอยู่ที่ 844,000 นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ